สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับแบมรีวิวขั้นเทพ วันนี้นะครับเราก็จะมาเสนอ ท่านแทน power bank ห้าพันเจ็ดร้อย แอมป์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นของยี่ห้อ มันออกเสียงว่า vidvie นะครับอ่าอะไรอย่างนี้ก็เหมือนแซวหญิงไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องมันจะมีอะไรให้เราบ้างนะครับ อ่าให้สายชาร์จมาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็แน่นอน power bank หนึ่งอัน นี่นะครับ มันก็จะมีสายให้เราเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ ส่วนในตรงรูเล็กๆตรงนี้ก็จะเป็นไว้เวลาเราชาร์จไฟเข้า power bank ของเรานะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เองมันมีทั้งหมดสี่สีด้วยกัน มีฟ้า ม่วง ส้ม ดำ ใครชอบสีไหนก็สามารถจับจองสีนั้นได้เลยนะครับ ข้อดีข้อเฟลมันคือว่ามันเล็กกระทัดรัด แล้วก็เป็นของที่มีคุณภาพดีนะครับ สามารถชาร์จได้ถึง สามถึงสี่ ครั้งด้วยกัน แบบไปไหนไกลๆชอบแชทชอบเล่นเกมก็ไร้กังวลไปเลยนะครับ แค่มีอันนี้ชิ้นเดียวพอ ในต่อวันของเราที่เรามีกิจกรรมมากมาย มันเพียงพอสำหรับการใช้งานอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อ power bank ตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับ ซึ่งเราก็จะ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้เพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้ลาครับ สวัสดีครับ